จิตติดในสิ่งใดก็พิจารณาสิ่งนั้น ติดจิตยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน ก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา พิจารณาความตายทุกๆวันเนี่ยไม่ประมาท ไม่ปล่อยวันเดือนปีให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ พิจารณาละเอียดขึ้นก็พิจารณาเห็นเป็นปฏิกูล ในร่างกายนี่แหละ ถ้าไม่มีสมาธิ สติปัญญาก็อบรมจิตไม่ได้ ไม่สามารถที่จะเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนร่างกายนี้ แต่ถ้าทรงสมาธิ ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาสติปัญญาก็คลี่คลาย สอนให้จิตเห็นความเป็นปฏิกูลความไม่สะอาดความไม่เที่ยง สอนให้เห็นความเน่าเปื่อยผุพังไป สอนให้เห็นความเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ ใช้ปัญญาอบรมจิตสอนจนจิตละจนจิตปล่อยจนจิตวาง ละวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน นั่นแหละ จิตก็ว่าง มีความสงบเยือกเย็น มีความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้น ถ้าเราละกิเลส ได้บรรเทาบางไปมากเท่าไหร่ ความสุขที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นไปในจิตใจของเรานั่นแหละ เพราะนั้นจริงๆอ่ะ ในเพศสมณะเรานักบวช ให้มีสติ อยู่ณปัจจุบัน ทำความเพียรเพียงวันวันเดียวนะ มีชีวิตอยู่ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ย แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมเห็นไหม การทำความเพียร เพราะพรุ่งนี้ก็ไม่แน่นอน ให้มีสติปัจจุบัน อดีตก็ผ่านไปแล้วเนี่ย ทำงี้ทุกๆวัน แผดเผากิเลสทุกๆวันละกิเลสทุกๆวัน มันก็หมด เนี่ยให้ทรงปฏิปทาที่สม่ำเสมอสำคัญ ทำให้เป็น กิจวัตรประจำวันทำข้อวัดต่างๆภายนอก ก็ทำด้วยความมีสติ เมื่อข้อวัดต่างๆภายนอกเรียบร้อย ก็ทำข้อวัดภายในจิตใจเรา ด้วยการ มีความอดทนมีความเพียรละกิเลสไปทุกๆวันเท่านี้แหละ กิจวัตรประจำวันของเรา ควบคุมจิตใจเราให้ได้มันก็ทำให้จิตใจเราสงบเยือกเย็น สงบเยือกเย็นด้วยศีล สงบเยือกเย็นด้วยสมาธิ สงบเยือกเย็นด้วยปัญญา ที่เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของ ร่างกายตนและละปล่อยวาง